เหมือนที่ก่อเหตุช่วงเมื่อคืน
เนี่ยต่อ
มาละมาละ
เนี่ย
พอดีเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย ตรงนี้พอดีอัดไว้เลยนะ
ใส่เสื้อเดิมเขาบอกบอก
มาให้
เออบอกได้ เดี๋ยวจะเพิ่งโดนตรงนี้นะครับตรงกระจกนะ
ค่ะยังไม่ได้ทำนี่ไงพี่
วิ่งมาแล้ววิ่งไง
นี่
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยอันเดิมเลย
ใส่ถุงมือ
เสื้อพิษยนต์ข้างหลังสีขาว
ใส่ใส่ถุงมือครับ
ถุงมือดำป่ะถุงมือ
ครับใส่ถุงมือด้วย
เสื้อ
ชุดเดิม
ชุดเดิมเดิม
อะไรบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งออกไปไหน
มันวิ่งมา
ให้สังเกตนะเสื้อสีดำ
ออกหลังออกหลัง
ออกข้าง
เปิดไปเรื่อยๆก่อนมันมีมอไซค์วิ่งออกมาป่ะ
เออ
แป๊บนึง
เอาว่าว่าไงครับ
มีสองมีสองข้างหน้าร้าน
คือการติดต่อได้เลย
เออร้านทองมันมีมันมี
หนาหนาได้เนาะ
พูดถึงแล้วหนามาก
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง
ไม่แตะยังไม่ได้แตะเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้ยังไม่
ไม่ไม่ต้องมีแหวน
แหวนที่เห็น
ห
หล่นอยู่วงหนึ่ง
อยู่นี่
ถึงสิบวงอ่ะ
วงละวงละกี่บาท
ช่องช่องที่หาย
เอาวงละสองถึงสิบวงเข้าไหมค่าติดตามเหมือนเดิมอ่า มันมาจาก
เนี่ย
เดี๋ยวมันจะมันจะเข้ามาจากตรงไหนเนี่ย
มาจากข้างนี้ วิ่งมา
หมวกมันไม่เหมือนใครแล้วนะ
ปกติมันเป็นประตูล็อกไง
ปกติเป็นประตูล็อกถ้าไม่กดสัญญาณเขาจะเข้าไม่ได้ แต่นี่ประตู
หมวกกันน็อกไม่เหมือนใครหมวกกันน็อกมันเป็นจุด
เอ้า โอ้เหรอเสียเหรอ
ค่ะประตูก็ถอดออกปกติมันล็อกเข้าไม่ได้เลย
มีตัวหน้าไหมครับ ตัวตัวที่เมื่อกี้
นู่นอีกอ่ะ
แม่มือมันในทั้งกล้องทั้งอะไรติดกันมาหมดแม่งไม่
ได้แค่สองวันนะเฮียแล้วมันจะมาติดให้
จากสนหีบทราบห้องหนึ่งแบบที่
ป่าเราเลย มีวุฒิมีดอย่างเดียว
เอาซอยเนี้ย
ยังไงนะพี่
ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
ครับ ตัวเนี้ยมันคือแค่ตอนตอนสิบสามสิบสี่มันมาพ่นอ่าบวกกันเดียวๆเลยแล้ววิ่งมาทางนี้ ไปเลยนี้ละให้คนตำรวจเข้าไปละ อ่าถ้าน้ำมาใส่จอดเขาไม่ได้จอดตรงว่าเอานี้หรอกเขาทุบตรงไหนเขาทุบ
สิบหกสิบเจ็ดวงวงละสองสิบหกวงอ่ะเฮียเพราะว่ามันตกตรงนั้นวงหนึ่ง
เจ็ดวงอ่ะ
วง
สิบหกวง
ขนาดมีลูกค้ามันจะ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับเฮียตอนเบื้องต้น
ก็
ประเมินมาไหม
ตกใจเดี๋ยว โอ้โหน้อยวิ่งมาข้างหลัง
สิบเท่าไหร่
กุ้งอยู่ข้างนอก
ประมาณกี่บาทแล้วเนี่ย
ตรงเนี้ยไม่ได้ขายเลย
หกวงวงละสองสลึง
เดี๋ยวไม่ไม่ต้องโชว์ละเดี๋ยวใครซื้อมันไม่ไม่เปิดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะ
เดี๋ยวเสร็จก็วิ่ง น่าจะ
ใส่ที่ผ้าถูขาว
นะ
น้องครับคนร้ายแต่งตัวไงครับ
ก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
ข้างล่างภาษาจีน
ใบหน้ามีอะไรปิดไหม
ปิดค่ะเหลือแต่ตา
ใบหน้าใช้แล้วปิดไหมไหมพรม
เป็นผ้าผ้าปิดปากอะค่ะ
สีอะไรครับ
สีขาว
แล้วมีหมวกกันน็อกกัน
มีค่ะพอตอนนั้นก็มาเขาทุบเสร็จแล้วหนูก็วิ่งเลยไม่ได้สังเกตอะไรมากรู้แต่ว่าเขาใส่เสื้อเสื้อแจ็คเก็ตสีดำมา
แล้วเขาพูดเลยไหม
ยังไม่ได้ทันฟังเลยพี่เขาทุบหนูก็วิ่งเลยแต่มีแต่พี่คนนั้นอยู่ข้างนอกคนเดียว
ว่าไงไม่ถามรับอะไรเพิ่มไหมครับไม่ถาม
แล้วแล้ววันนี้เขาได้ทองมาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ประมาณแปดบาทนะคะ
แปดบาท
แปดบาท
ถ้าเกิดหัวหัวมันเป็นรูปอะไรเขาเรียกรูปอะไรจะเป็นดาว
อันนี้
รูปดาว
เขาเรียกหัวโป่งโป่งงานโป่งดอกจิก
กี่วงครับกี่วง
สิบหกวง
วงเท่าไหร่ครับ
วงละสองสลึงค่ะ เนี่ยโดนเนี่ย
โอ้โห
มีดฟันโอ้ยมีดยาว
ไม่ใช่อันนั้น
ทีมนี่หว่าทีมทีมใช้ครีมที่มีด ทีมยาว
ดูดูไอ้ตัวนั่นหลังข้างหลังมันอะไรนะ
ทีมทีมทีม
ครีม
ทีมทีมทีม
ครีมตัดไฟ โอ้ถ้ามีเจ้าปืนเนี่ยซัดเกลี้ยงเลย
ว่ามันเดินขึ้นไปข้างบนโอ้ย เมื่อกี้ผม
ของมัน
สีดำแจ็คเก็ตสีดำหมวกกันน็อกสีขาว วิ่งออกด้านหลังนะ
มันมีไม่กี่คนนะ
มันมันเข้าไปถือมีดไว้
ตรงไหน
ฝั่งบน